มาแล้วค่ะกับสเปค สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ วันนี้จัดมาให้ดูสวยๆ หนึ่งคันเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ คันนี้สเปคนี้ค่อนข้างหากันเยอะเลย วันนี้ได้รถเข้ามา หนึ่ง คันนะคะ และที่สำคัญไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มองหาสเปคนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ย้ำกันเลยนะว่าทะเบียนนี้คืนนะคะจำได้ทะเบียนนี้ไป รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะ รับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบแน่นอนค่ะ สภาพสวยเดิมกริบๆเลยรับประกันมาให้แล้วโครงสร้างหลักเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะคุณพี่จ๋าห้องโดยสารด้านหลังอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มินบุรี กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะนุชพามาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับรถหรูสไตล์ผู้บริหาร Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ใช้งาน เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะโฉมนี้บอกเลยว่าลูกค้าหลายๆท่านอาจจะมองหาอยู่เพราะราคาเบาๆนะคะคันนี้ราคาขายอยู่ที่เพชรยนต์ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาท ยังได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานอยู่นะคะ และคันนี้ได้เป็นภายในเบาะส้มด้วย สเปคนี้หากันเยอะมาแล้วค่ะหนึ่งคัน ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ใครสนใจรีบโทรจองด่วนเลยเพราะมีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวทะเบียนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทะเบียนนี้คืนนะคะ คุณพี่จ๋าจะไม่ได้ทะเบียน สี่สิบ ไปนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทะเบียนให้เป็นกรุงเทพนะคะ แต่ทะเบียนอะไรนั้นเรายังไม่รู้แต่ว่าทะเบียนนี้นะคะจะไม่ได้คืนนะ ต้องแจ้งกันให้รู้กันก่อนเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ต้องขอแจ้งเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมาถึงเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ นุชรีบมารีวิวให้พี่ๆได้เห็นก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดิบขายดีและค่อนข้างหากันเยอะมาก เพราะว่าเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารที่ราคาเบา จับต้องได้กันหลายๆคนนะคะ คันนี้ความ สุดยอดเลยคือไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นค่ะ คุณพี่จ๋าได้รถเกรด A ไปใช้งานเลย กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีโครเมียมอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคันนี้มีติดตั้งมาให้แล้วสวยๆเดิมๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ สอง จุดอีกด้วย สีดำสวยเดิมครบจบแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาแน่นอนค่ะ สันเหลี่ยมรอยฝากระโปรงเห็นได้ชัดอีกด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้ค่ะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลย แม็กเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะคันนี้ ดอกยางถ้าเกิดใครไม่พอใจในเรื่องของตัว ความสภาพของมันนะคะเดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้นะนะคะดอกยางนุชเปลี่ยนให้ใหม่เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้ตัวแม็กอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาค่ะสวยเดิมแน่นอนค่ะคันนี้การันตีให้และจะบอกว่าโฉมนี้หายากเหมือนกันนะคะวันนี้เพชรยนต์จัดมาให้เพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นจองด่วนเลยนะคะในคลิปนี้นะในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้ค่ะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสีดำเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวค่ะกระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดสีนะคะตัวนี้ได้เป็นสีเดิมโรงงานไม่มีผิดเพี้ยนเลยสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสีดำนี่นะคะสีค่อนข้างเดิมเลยค่ะพี่ๆจ๋ารถสวยมากนะคะส่วนของฟิล์มนะเดี๋ยวนุชติดฟิล์มให้ใหม่เลยคันนี้นะคะซื้อกับนุชเดี๋ยวนุชเปลี่ยนฟิล์มให้มือเปิดเป็นสีโครเมียมกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยค่ะสำหรับภายในนะคะคุมโทนด้วยสีส้มแบบนี้เลยนะคะได้เป็นเบาะหนังสีส้มเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อ่ะนี่นะคะฟังก์ชันเดิมโรงงานนะคะมีมาให้ครบเลยนะพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็ลูกเล่นเครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะระบบแอร์คันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะสวยๆเลย wireless charge มีมาให้อีกด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำเป็นพลาสติกอยู่สภาพสมบูรณ์ด้วยมีลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเพิ่มเติมมายังอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะคะจองได้จองก่อนเลยนะคันนี้รถใช้งานมาแค่มือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะมือเดียวสภาพสวยมากนะไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะคันนี้เดิมโรงงานเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นี่เลยน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะคะกริบกริบแผงประตูอยู่สภาพเดิมอีกด้วยนะคะน็อตเดิมโรงงานเรียงลงมาสภาพสวยและเสาบีค่ะคันนี้นะคะอยู่สภาพเดิมเลยน็อตแต่ละจุดนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขสติกเกอร์มอกอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยแผ่นเพจนะคะนี่นะคะสีดำๆจากโรงงานนะอยู่เดิมๆเลยค่ะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลขตัวเครื่องตัวถังเช็คได้เลยนะคะน็อตเดิมๆ คันนี้นะคะข้อดีเลยคือรถหน่วยงานค่ะคุณพี่จะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะและที่สำคัญไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะคะถือว่าสเปคนี้หายากแล้วแล้วเจอไมล์น้อยนะคะยากกว่าอีกนะวันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ครบจบเลยราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณพี่จ๋าราคานี้บอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานด้วยนะคะแล้วห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะสีส้มเช่นเดียวกันค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนี่นะคะไม่มีริ้วรอยย่นหรือว่าริ้วรอยการฉีกขาดเลยอยู่สภาพเดิมๆนะคะมีที่นี่นะคะพิงแขนวางแก้วนะมีมาให้ครบเลยสภาพกริปเดิมนะคะแอร์หลังมีมาให้อีกด้วยนะคะค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เลยนะสวยมากคันนี้นะคะราคาดิบดีด้วยนะคะซอกประตูหัวน็อตรอยเมคอาร์คเรียงลงมานะคะอยู่สภาพเดิมด้วย นะคะไม่มีช้ำเลยแผงประตูด้านข้างค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์ม่านหลังมีมาให้แล้วนะคะใช้งานได้ค่ะคุณพี่จ๋าสวยๆเดิมๆกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยค่ะใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะคะรีบติดต่อมาได้เลยย้ำให้อีกหนึ่งรอบว่ามีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นไมล์แท้โรงงานนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลสำหรับในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถค่ะได้เป็นไฟท้ายเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยไม่มีรอยการโดนชนมาค่ะเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้แล้ว สี่ จุดเลยนะคะโลโก้ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์ไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะโลโก้ต่างๆนะไม่มีหลุดหลุดหายไปไหนเลยนะคะและเปิดขึ้นมานะคะจะมีในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะคันนี้มีช่องเล็กๆเหมือนกันนะคะหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะคะพวกยางอะไหล่เนาะเดี๋ยวหนุนให้ชมนิดนึง อ่ะ นี่เลยนะคะนี่ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆใครที่ตามหานะคะรถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะราคาเบาๆนะได้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะแนะนำได้เลยค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้รถสวยมากนะคะสีดำสวยๆภายในเบาะส้มนะสเปคนี้หลายคนหากันเยอะมากเลยนะคะเพชรยนต์เคยรับเข้ามาช่วงประมาณสักปีที่แล้วต้นปีเยอะมากนะแต่ว่าก็เงียบหายไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าหายากเหมือนกันเนาะวันนี้จัดมาให้ชมหนึ่งคันเลยค่ะคุณพี่จ๋าสภาพค่อนข้างสวยเดิมและที่สำคัญได้เป็นรถหน่วยงานด้วยค่ะคุณพี่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะภายในห้องผู้โดยสารนะคะสะอาดสะอ้านกว้างๆนี่เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้ซอกประตูค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆกริบๆแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะม่านสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะนี่ สีนะคะสีเดิม ให้เห็นเลยนะคะสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะสีเดิมๆโรงงานเลยค่ะคุณพี่จ๋านะคะยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะเดี๋ยวนุชเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เนาะอ่ะภายในนะคะฟังก์ชันเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะไม่มีตกแต่งหรือว่าไม่มีเปลี่ยนอะไรมาทั้งสิ้นนะคะคือรถเดิมหน่วยงานทั้งหมดเลยเบาะด้านหน้าเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะเบาะด้านหน้าเดี๋ยวเราเก็บงานให้เพิ่มเติมซอกประตูนะคะหัวน็อตรอยเมคอาร์คเรียงลงมาอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะไม่มีช้ำเลยสติกเกอร์ต่างๆมีสภาพสมบูรณ์แบบนี้ให้เห็นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านในนิดนึงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาลูกค้าจะได้เป็นเห็นนะคะตัวเรือนไมล์สีฟ้าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่พี่จ๋าจากโรงงานเลยไมล์ใช้งานอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลค่ะคุณพี่จ๋าไมล์แท้นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนค่ะการันตีให้ตรวจสอบได้เลยซื้อออกไปแล้วตรวจสอบเจอว่าคันนี้นะคะไม่ใช่ไมล์แท้หรือมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาเราคืนเงินให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะพวงมาลัยค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะไม่มีรอยช้ำ ระบบควบคุมเครื่องเสียงมีมาให้นะคะ แล้วก็ function control มีมาให้ด้วยนะคะ ส่วนในส่วนของรายละเอียดหน้าจอคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของแบบปุ่มกดคลาสสิกเดิมจากโรงงานเลย เชื่อมต่อนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม ได้เนาะ แล้วก็ระบบ Air Auto ค่ะ นี่เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ wireless charge มีมาให้ด้วยค่ะตรงนี้นะ ที่วางแก้วนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเลยคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างย้ำให้เลยนะ เพราะว่าค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ สเปคนี้นะคะ วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้แล้วหนึ่งคัน จองก่อนจองได้เลยนะ ต้องบอกว่าจองก่อนจองได้เลยแล้วมาชมรถจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เซฟเบาะมีมาให้ด้วยนะคะ นี่อยู่ด้านข้างนะคะ ซอกประตูทั้งสี่บานอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะ ไม่มีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มามองหาอยู่นะคะ มาชมรถได้เลย แต่ขอด่วนนะคะ ใครที่ไม่อยากจองอยากมาชมรถนะคะ ขอด่วนเท่านั้นเพราะมีแค่คันเดียวนะคะ หายากเหมือนกันเนาะคันนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้ว่าหายากนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วก็รีบมาจับจองดูรถกันได้เลยค่ะ คุณพี่จ๋าอ่ะมารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ วี วี ที ไอ นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลย นี่คือสตาร์ทเครื่องให้ชมเลยนะคะ เครื่องอาจจะนุ่มนิดนึงนะ นุ่มๆ คานหน้าไม่มีการโดนชนมาเนาะแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลย นี่นะคะ ภายในหัวน็อตนะคะ รอยกลมๆเมคอาร์สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ติดตั้งจากโรงงานนะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะคะ การันตีให้เลยเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จนะคะ เดี๋ยวนุชมารีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะ นี่คือยิบย่อยเลยนะคะ คุณพี่ค่ะ ให้ดูสภาพแรกเข้า นี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ยังสวยน่าใช้ขนาดนี้เลย บอกได้เลยว่าคันนี้ซื้อออกไปแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ กับรถหรูสไตล์ผู้บริหาร Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ สนใจทักด่วนเลยโทรด่วนเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ